เอ็น เอ็น ไทยรีวิววันนี้ พบกับยางผลิตในไทย คุณภาพระดับสากล ยาง ARISUN รุ่น แซด จี ศูนย์ เจ็ด หรือชื่อเต็มว่า ARISUN Arista อาร์ ที แซด จี ศูนย์ เจ็ด เป็นยางประเภท All Terrain ที่ออกแบบมาเพื่อรถกระบะและ เอส ยู วี โดยเฉพาะ เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งบนถนนเรียบและทางวิบาก คุณสมบัติเด่นของเจ้ายาง ARISUN แซด จี ศูนย์ เจ็ด มีคุณสมบัติดังนี้ ประเภทยาง All Terrain สำหรับรถกระบะและ เอส ยู วี มีลายดอกยางแบบ High Volume เพิ่มการยึดเกาะ และช่วยให้ยางมีอายุการใช้งานยาวนาน ดอกยางแบบ Staggered ช่วยเพิ่มแรงกัด และทรงตัวในสภาพถนนลื่นหรือขรุขระ แก้มยางดีไซน์ดุดัน เพิ่มความสวยงามและความแข็งแกร่งแก่รถ รองรับการใช้งานหนัก มีโครงสร้างแบบ สิบ ชั้น หรือ สิบ พี อาร์ สำหรับรุ่น แอล ที มีขนาดหลากหลาย มีตั้งแต่ขอบ สิบเจ็ด นิ้วถึง ยี่สิบสอง เช่น สามสิบสามจุดห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด แอล ที หรือ สองเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด เป็นต้น ความดันลมสูงสุดสูงถึง แปดสิบ พี เอส ไอ ในบางรุ่น รับน้ำหนักได้มากถึง สี่พันแปดสิบ ปอนด์ในบางขนาด หากเพื่อนๆชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน เอ็น เอ็น ไทยด้วยนะครับ